ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา วันนี้ผมขออาสา นำภาพบรรยากาศ ของจังหวัดพะเยานะครับในกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ หรือวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดพะเยานะครับได้มี การประกอบพิธีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวา โดยเริ่มตั้งแต่ภาคเช้า ที่ริมกวานพะเยา หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ แห่งเดียวในจังหวัดพะเยา ที่มีความสำคัญต่อการจัดกิจกรรม นะครับหน้าหน้าลานพระอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองแห่งนี้นะครับก็จะมีการจัดพิธี ครั้งสำคัญสำคัญของจังหวัดพะเยาทุกๆครั้งที่นี่เสมอไป เช้าตรู่วันนี้อีกเช่นกันก็ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเช้าตรู่ ท่านไมตรีอินทุสุต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรักษาการในรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา โดยท่านก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการองค์กรภาครัฐภาคเอกชน มูลนิธิ สมาคมและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน และภาคเช้าได้ร่วมพิธี การประกอบการกุศลโดยพระสงฆ์คณะสงฆ์ของจังหวัดพะเยาณที่ลาน อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเรา ท่านไมตรีอินทุสุต ซึ่งขณะนี้ก็ ท่านรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ก็ได้นำ หัวหน้าส่วนราชการองค์กรภาครัฐภาคเอกชน มูลนิธิสมาคม กว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์ และวันนี้นะครับทาง คณะสงฆ์ของจังหวัดพะเยา จำนวน แปดสิบห้า รูป ได้มาพร้อมกันณที่ริมกวานพะเยาแห่งนี้ โดยก็ได้เริ่ม รับบิณฑบาต นับตั้งแต่ หน้าถนนริมกวานพะเยาหน้าลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ไปจนถึง บริเวณหน้าสวนสมเด็จย่าหรือว่าศูนย์การเรียนรู้อุทยานการเรียนรู้ของจังหวัดพะเยา หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยประชาชน ได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลา เฉลิมพระเกียรติลงสู่กวานพะเยา ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการถวายเป็นราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวนพันธุ์ปลาทั้งสิ้น ห้าแสนแปดสิบห้า ตัว โดยได้จัด พิธีปล่อยพันธุ์ปลา ที่หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกวานพะเยา และในโอกาสเป็นมงคลมิ่งในวันนี้ กระผมจึงขอพาท่านชมบรรยากาศการตักบาตร
Promise forever young.
วันพ่อแห่งชาติ ณ ที่ริมกวานพะเยา ในวันนี้ด้วยครับ
Some people need three thousand roses. That's the only way to form your love team. Hand me the world on a silver platter, and what good would it be? With no one to share, with no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it is you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I got you, you, you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it is you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I got you. If I got you with my baby, so nothing in this whole wide world don't mean nothing. Mm.